พวกเรา CGM48 สวัสดีเจ้า
ค่ะ ก็เป็นซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรา CGM48 ใช่ไหมคะ มันจะมีความน่าสนใจตรงที่ว่าคอนเซปต์จะต่างไปจากซิงเกิลแรกอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ซิงเกิลแรกเนี่ยจะให้ความรู้สึกสวยงาม แล้วก็พริ้วไหวใช่ไหมคะ แต่ซิงเกิลนี้เราจะได้ความสดใสไปเต็มๆจากพวกเรา CGM48 เลยค่ะ
ในความหมายของเพลงนี้นะคะ อย่างที่พี่สิตาพูดว่ามันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากซิงเกิลแรกมาก คือเพลงนี้จะเป็นเพลงที่สดใสมากๆเลยค่ะ ก็มันจะเป็นเพลงเกี่ยวกับเมลอนใช่ไหมคะ ในเนื้อเพลงก็จะมีคำว่าเมลอนอยู่ค่ะ เหมือนประมาณว่าเราอะมีความรักแต่เป็นความรักที่เราจินตนาการขึ้นมา อยากจะให้น้ำเมลอนกับเขาค่ะ
ค่ะสำหรับสิตานะคะเป็น center ครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสกันนะคะ แล้วก็ด้วยความเป็น center ครั้งที่ 2 ใช่ไหมทุกคนก็น่าจะมีความคาดหวังมากขึ้นก็รู้สึกกดดันขึ้น แต่ก็สนุกมากๆค่ะเพราะว่าทุกคน member ก็ให้กำลังใจกันตลอดเลยจริง ๆ ค่ะ ใช่
ก็สำหรับหนูก่อนนะคะ หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเนาะ แล้วแบบก็คือกดดันอ่ะ มันก็กดดันจริง ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนคอยช่วยเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ
ค่ะก็แน่นอนว่าเมลอนที่เปิดขายไปแล้วก็โซเอาแล้วนะภายใน 10 นาทีใช่ไหมก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าพวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการเพาะปลูกน้องเองเลยนะคะ คือพวกเราแบบว่าไปปลูกเองแล้วก็ตั้งชื่อน้องให้น้องด้วย แล้วก็ดีใจมากเลยที่กระแสตอบรับมันออกมาดีขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆนะคะ ที่สนับสนุนพวกเรา CGM48 ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็มีการเปิดตัวเพลงซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรานะคะ Melon Juice นะคะก็มีการถ่าย MV ด้วยยังไงก็ฝากติดตาม MV ของพวกเรานะคะปลายเดือนตุลาคมนี้แน่นอนค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก MV ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ พวกเราก็จะมีกิจกรรมกับรุ่นพี่ BNK โดยการลงไปร่วมเปิดกีฬาสีใช่ไหมกับพี่ๆ BNK ด้วยยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา แล้วก็การเดินสายโปรโมทเพลงซิงเกิลที่ 2 Melon Juice ของพวกเราที่กรุงเทพด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะนอกจากนั้นก็เรายังจะมีงานจับมือครั้งแรกนะคะ ที่เป็นครั้งแรกของพวกเรา CGM48 ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็ยังมี สามารถ pre-order สินค้าทาง Shopee ได้นะคะ ก็จะมี สามารถ pre-order เสื้อนะคะ แล้วก็หมวก CGM48 แล้วก็มีผ้าเชียร์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแท่งไฟด้วย แล้วก็สามารถ pre-order CD ของ Melon Juice ซึ่งเป็นซิงเกิล2ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีmini photobook ด้วย แล้วก็ในนั้นเนี่ยยังมีบัตรจับมือนะคะ ที่สามารถใช้ได้ที่กรุงเทพด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่องทางติดตามพวกเรานะคะ
ค่ะ ช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ ก็มี IG นะคะ Facebook ค่ะ Twitter YouTube นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชัน iAM ค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอฝากซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะ Melon Juice ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ